ฉันหิวข้าวอ่ะ นายไปกินข้าวกับฉันได้ไหม
ได้เลย
โอเค งั้นไปกัน
เฮ้ยนี่มันอะไรเนี่ย ที่นี่ที่ไหน
เฮ้ย
อย่าเพิ่งตกใจสิ
อะไรอยู่ด้านหลังเราน่ะ
มันก็แค่เทปอัดเสียงอะอ๋อสีเหลืองอย่างเราไม่กลัวเหรอ
งั้นเราลองไปฟังกัน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ที่นี่ นี่คือชั้นใต้ดิน และขอบอกว่าฉันมีชื่อว่าเมเดนฮอลฉันต้องการจะฆ่าตัวประหลาดบางตัวมานานบางสิ่งบางอย่างมาแล้ว แต่ฉันไม่ได้มีเวลาฆ่ามันเลย มันฆ่าลูกเมียของฉันไป ยังไงก็ตาม ช่วยสืบเจตนารมณ์ของฉันได้ไหม ไม่ว่าใครก็ตาม ถ้าได้ฟังอันนี้แล้ว โปรดทำตามอย่างที่ฉันบอก โอเคนะ ฉันคงไม่มีเวลามานั่งอัดเทปเจ้าบ้านี่นานนักหรอก บ๊ายบาย ขอให้เจอเทปอันต่อไปนะ เมเดนฮอลงั้นเหรอ
ไอตัวที่เขาพูดถึงมันคือตัวอะไร
ฉันก็ไม่รู้สิ